สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตาม MAYU เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในหัวข้อที่สาม ความรักของคุณและความรู้สึกของเขานะคะ เราจะมาทำนายสถานการณ์ความรู้สึกของคนรัก ของชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ราศีนี้จะเป็นธาตุลม เรามาดูสถานการณ์ความรู้สึกของคนรักคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้ว คนที่คบคบกันหรือเป็นแฟนกันแม้กระทั่งคนที่โสดนะคะ เราจะมาดูซิว่าในระยะที่คุณเปิดดูนะไปเรื่อยๆนะจนถึงประมาณเดือนกรกฎาคม กรกฎาเราจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การทำนายครั้งนี้มันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูดวง บางท่านก็ตรง บางท่านก็ไม่ตรงนะคะ อยู่ที่บุญกรรมแต่ละคนอีกนะ อยู่ที่ช่วงอายุอีกนะคะ เอ่อ นะ เอ่อ สำหรับ ท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU เจ็ดเก้าเก้า และก็ท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะ สำหรับบางท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คดวง เกี่ยวกับหัวข้อที่สี่ก็คือความสัมพันธ์และความขัดแย้งนะคะของ สิบสอง ราศี มีอยู่ลิงก์ข้างล่างนี้นะ เข้าไปเช็คได้เลยนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ เข้าไปกดเข้าไปก็เช็คได้เลย แล้วอย่าลืมกดติดตามกันล่ะ เวลาออกคลิปใหม่มาจะได้ตามทันนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้แบบเวลามีคลิปพิเศษอะไรออกมาเนี่ย ก็จะได้ รู้นะ ได้เช็คได้ทันนะคะ บางทีเป็นคลิปเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ หรือการสอนต่างๆเนี่ยนะ ให้กับท่านผู้ชมนะคะ ก็ นะอย่าลืมกดกระดิ่งกันแล้วกันนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ ความรักของคุณและความรู้สึกของเขาของชาวราศีมิถุนในระยะนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วดูมาแต่ละราศีนะมันเหนื่อยมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม เออ ช่วงกลางๆปีเนี่ยมักจะมันมันเกือบทุกราศีเลยมีแต่ปัญหานะ นะ คนที่ทำนายเนี่ยก็รู้สึกก็แย่ไปด้วย <laughs> นะ เหนื่อยไปด้วยเหมือนกันนะ ห่อเหี่ยวจิตใจไปด้วยกับสถานการณ์สำหรับ บางราศีที่มันเหนื่อยหน่ายนะ ที่มันมีปัญหานะ อืม แต่น้อยมากที่ดูมาเนี่ย นะ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีปัญหากันทุกทุกคนทุกครอบทุกราศี นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนนะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ นะคะ นะ ถ้าดูแล้วรู้สึกมันไม่สบายใจก็ไม่ต้องดูต่อก็ได้นะคะ หรือดูเป็นแนวทางไปนะคะ นะคะ ช่วงนี้นะชาวราศีมิถุนนะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะ จริงๆแล้วตัวชาวราศีมิถุนเองน่ะ อาจจะมีความรักเข้ามา คือมีคนเข้ามาทำความรู้จัก มีคนอยากผูกมิตรไมตรี นะ มีคนถูกชะตาว่างั้นเถอะ นะ สถานการณ์รอบๆตัวคุณนี่บางทีคุณก็ยังประคับประคองความรักของคุณไว้อยู่ นะคะ บางทีก็เหนื่อยถอดใจนะ บางทีก็เหนื่อยนะ เบื่อเหมือนกันกับความรักที่เป็นอยู่ นะ นะคะ เกิดความเครียดหนักเหมือนกันนะ ชาวราศีมิถุนเนี่ย บางท่านนอนไม่หลับด้วยกับปัญหาที่พยายามแก้ไขกับคนรักเนี่ย ในขณะเดียวกันคุณก็มีคนเข้ามารักมาชอบเนี่ย นะ มีคนมาผูกมิตรไมตรีเนี่ย นะ ตัวคุณเองเนี่ยบางท่านนะอาจจะกำลังจะจบแล้วด้วยซ้ำไปกับคนรัก หรือบางท่านอาจจะจบกันด้วย หรือแยกกันอยู่เนี่ย นะคะ หรือแยกกันอยู่ นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือชาวราศีมิถุนเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวหรือเป็นความรักที่ผิด หรือแม้กระทั่งคนรักของคุณเองก็ตามนะ ไปเกี่ยวข้องกับในลักษณะที่รักคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือยังยังอยู่ในภาวะที่เขายังไม่เลิกกันเนี่ย นะ สถานการณ์รอบๆเขารู้สึกว่าเขาเหงาเขาเศร้าอยู่นะ เขาพึ่งธรรมะ เขาโดดเดี่ยว นะ เหมือนกับว่าช่วยเหลือตัวเองหมดทุกอย่าง คนรักก็ไม่ได้สนใจเขา แล้วตัวเขาเองนะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัว หรือตัวคุณก็เหมือนกันนะคะ มันเลยเป็นทำอะไรที่เขาจะต้องระมัดระวัง นะ บางทีอยู่ในระหว่างที่เรื่องผิดเรื่องถูกระหว่างกันเนี่ย ความรู้สึกของเขาอยากจะทำให้ถูกต้องที่สุด ถ้าอยากจะหย่าก็พยายามทำให้มันถูกต้องที่สุด ก็คือหย่าขาดไป นะ จะหย่าก็หย่า ตัวเขาเองก็มีจิตใจที่จะพึ่งธรรมะอยู่แล้ว ดูแลตัวเอง โดดเดี่ยว ทำอะไรก็ พึ่งตัวเองหมดทุกอย่าง ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เขาเผชิญอยู่ เขาเอาธรรมะเข้าข่มนะคะ คนรักของชาวราศีมิถุน นะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันค่อนข้างจะเคร่งเครียดหน่อยเนี่ยบางท่านอาจถึงขั้นแยกกันอยู่หรือเลิกกันเนี่ย สาเหตุอาจจะมาจากในลักษณะของความลับปิดบังคนรัก ทำลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆ ทำให้มีความรู้สึกเจ็บปวดใจ ในลักษณะของคนที่ เพื่อนหรือคนรักเก่าเข้ามา เกี่ยวข้อง นะ เนี่ยมิตรภาพเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขา เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรเขาต้องทำอย่างรอบคอบระมัดระวังคนรัก เพื่อไม่ให้กระทบจิตใจของคุณ แต่ถึงกระนั้นคุณก็ยังมีความเครียดกับเขาอยู่ นะการยื่นคำขาดนะ มันจึงเกิดขึ้น มันเหน็ดเหนื่อย มันถึงจุดเปลี่ยนของคนของความรักชาวราศีมิถุน จุดเปลี่ยนยังไง จุดเปลี่ยนในลักษณะที่ เหนื่อยเบื่อต่างคนต่างไปก่อนดีกว่ามั้งนะ ต่างคนต่างพักก่อนดีกว่ามั้ง ไปใช้สติคิดก่อน แล้วค่อยมาว่ากัน หรือแยกกันอยู่ไปก่อน หรือเลิกกันไป ถ้าคุณคิดว่าไม่ดีพอคุณก็เลือกคนอื่นไป นะ กับสถานการณ์ที่คุณทำลับๆล่อๆ หรือตัวคนรักเนี่ย ทำลับๆล่อๆกับคุณ นะ เพราะว่าเขาทำอย่างนั้นเขาระมัดระวังตัว ไม่อยากให้คุณต้องเป็นทุกข์เรื่องเขา ไม่อยากให้คุณต้องเครียดเรื่องเขา มันก็เลยเป็นทำอะไรต้องระมัดระวัง สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เขาก็เจ็บปวดหัวใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่เขาไม่ปวดใจ ไม่ใช่เขาไม่เสียใจนะ เขาก็เสียอกเสียใจอยู่เหมือนกัน สำหรับท่านที่มีปัญหานะคะ ส่วนท่านที่ไม่มีปัญหาก็หรือมีความรักดีอยู่แล้วก็ผ่านไปนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดหรือเกิดขึ้นแล้วหรือกำลังดำเนินไป นะคะ เราก็ไม่รู้มันจะเกิดหรือไม่เกิดนะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าอย่าซีเรียสกับการดูดวง สำหรับบางท่านที่เกิดขึ้นแล้วหรือกำลังดำเนินไปอยู่เนี่ย นะคะ เราก็ หาทางออกด้วยกัน ดูสถานการณ์ของเขาจะเป็นอย่างไร ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ในบางท่านสับสนวุ่นวายใจ บางท่านเลิกกันแล้วนะ เลิกแต่ยังไม่สนิทก็คือ ยังอยู่ในระหว่างการหย่า นะ บางท่านคิดจะอยากไปไกลเลย อยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ อยากไปอยู่ในที่ไกลๆ ไกลออกจากตัวเองที่เป็นอยู่ นะ ความสับสนวุ่นวายใจความเครียด นะ และสถานการณ์รอบๆตัวของคุณก็มีคนเข้ามาชอบอยู่นะ มีคนเข้ามาผูกมิตรไมตรีนะ มันทำให้คุณมีความสุขขึ้นมาบ้าง แต่สิ่งที่ทำให้คุณเกรงกลัวก็คือว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีพันธะผูกพันอยู่ นะ มันเลยทำให้คุณเกิดความเครียดอยู่บ้างนะ กับสถานการณ์ตอนนี้ แล้วคนรักก็ยิ่งมาทำลับๆล่อๆนะ เหมือนกับมีเรื่องปิดบัง ปิดบังในลักษณะที่มีคนอื่นเข้ามาในลักษณะของเพื่อนหรือคนรักเก่าเข้ามาเนี่ย นะ แต่เขาก็พยายามทำอย่างรอบคอบไม่อยากให้คุณรู้ไง ถ้าคุณรู้คุณก็เครียด นะ มันก็เลยเป็นปัญหา ขนาดระมัดระวังก็ยังเป็นเรื่องขึ้นมานะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหนื่อย อย่างที่บอกว่ามันถึงจุดเปลี่ยนนะ มีโอกาสน้อยนะ ที่จะกลับมาเหมือนเดิมสำหรับ คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วสำหรับท่านที่มีปัญหานะคะ อืมนะ นั่นแหละ เพราะว่า มันจะเปลี่ยนไปในลักษณะที่แบบว่าเบื่อหน่ายกันนะต่างคนต่างอยู่ไปก่อนหรือหยุดจบกันไปเลย แยกกันอยู่นะคะระยะนี้มันถึงจะดีที่สุดถึงหันหน้าเข้ามาเจอกัน มันก็เกิดปัญหาขึ้น ตัวคุณเองก็ใจไม่อยากอยู่แล้วใจไปเยอะแล้วนะ หรือมีแฟนเป็นชาวต่างชาติไปนู่นเลยแยกกันไปเลยนะหรือไปอยู่ในที่ไกลนู่น ความสับสนวุ่นวายใจก็มี นะปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองก็ยังเข้ามาเกี่ยวข้อง อัตคัดทำให้คุณต้องหาทางออกด้วยตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดทำได้ก็คือ แยกกันอยู่สักระยะหนึ่งนะคะ หรือบางท่านอยู่ด้วยกันแต่ก็อยู่แบบระแวงกันนะแล้วก็อยู่ในระหว่างการหย่านะคะตอนนี้ ส่วนสถานการณ์ของคนที่คบคบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะ แน่นอนอาการหึงหวง อาการหึงหวงในลักษณะที่คนรักของคุณมีความลับ มีคนอื่นเข้ามาเนี่ย มีเพื่อนเก่าเขาเข้ามาเนี่ย ทำให้คุณต้องพูดพูดพูด นะ บ่นบ่นบ่นนะแล้วเกิดความเครียด ตัวคุณเองอยากจะจบ นะ ตัวเขาเองก็อยากทำให้ดีที่สุด นะคะ ตัวเขาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะ ครอบคือคนที่มีพันธะนะ นะ แต่ตัวคุณเองก็ยังมีคนเข้ามาชอบเนี่ยความมีเสน่ห์ของคุณช่วงนี้นะมันมันมีคนเข้ามาชอบคุณคุณก็ยังประคองไปอยู่ก็คือรักษาสถานการณ์ไปให้มันดีที่สุดแต่ความเครียดก็ยังเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่รู้คุณจะทำยังไง นะ ไม่รู้คุณจะทำยังไงกับคนรักดี มันเหมือนกับว่าตึงๆเหมือนกับว่าขาดความรักให้แก่กันและกันช่วงนี้นะ มันหมิ่นเหม่มากเลยนะระหว่างความรู้สึกของคนรักชาวราศีเมถุน ใจเขาเอ็นเอียงไปทางคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย นะแล้วก็เหมือนกับว่าคนที่เข้ามาเขาก็ยังมีครอบครัวอยู่ยังไม่ตัดขาดซะทีเดียว นะคะ มันเลยเกิดอาการที่แบบว่าตึงต่อกันหึงหวงระแวงเด็ดขาดตัวคุณเอง คุณก็อยากจะเริ่มต้นกับเขาใหม่อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ได้แต่ประคองไปมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะ มันถึงจุดเปลี่ยนอย่างที่ว่านั่นนะ นะคะ มันถึงจุดเปลี่ยนของความรักชาวราศีมิถุน นะคะ ดีมาสักพักหนึ่งแต่ก็ หันหลังให้กันอีกมันเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุน สิ่งที่ทำได้ก็คือพึ่งธรรมะ นะคะทำจิตใจให้สงบนะคะ ตอนนี้คนรักของคุณก็เหมือนกันนะเขาก็อาศัยธรรมะเข้ากลุ่มกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะความทุกข์ความลำบากใจเนี่ยไม่น้อยไปกว่าคุณเลยนะคะ สำหรับคนรักชาวราศีเมถุนเนี่ย นะ อีกความไว้วางไม่ไว้ใจกันนี่นะคะมันเกิดความเครียดขึ้น แล้วก็ ความมีเสน่ห์คนเข้ามาชอบคุณ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีปัญหากับคนรักอยู่แล้วเนี่ยมันเลยเป็นทุนที่จะทำให้คุณต้องไป เพราะคนรักของคุณตัวของคนรักของคุณเองก็มีเหมือนกันก็เป็นในลักษณะที่ทำลับๆล่อๆกับคุณทำให้คุณไม่มีความไว้วางใจเขา ก็เพราะตัวเขาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวหรือเพื่อนเก่าคนรักเก่าเนี่ยเข้ามานะแต่ตัวเขาก็เจ็บปวดอยู่นะเขาก็ไม่อยากจะตัดสินใจเลิกกับคุณ นะเขาก็เลยต้องอาศัยธรรมะตอนนี้ทำให้จิตใจเขาดีขึ้น เหมือนกับว่าเขาถูกคุณทิ้งเข้าไปแล้วแต่เขาพยายามจะทำให้ดีที่สุดทำให้ถูกต้องที่สุดให้ลงตัวที่สุด นะคะ คุณก็อยากจะกลับมาเริ่มอะไรดีๆกับเขาอยู่ นะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ แย่อยู่เหมือนกันก็คือถึงจะมาคุยกัน นะก็ยังคุยกันไม่ลงตัวก็คือต่างคนต่างเดินหันหลังให้กันไปก่อน นะคะมีโอกาสจบกันด้วยสูงนะคะ สำหรับส่วนใหญ่จะเป็นตัวคุณเองนะที่ตัดสินใจนะคะ แต่ตัวเขาเองก็พยายามอยากทำให้ให้ให้ถูกต้องที่สุด นะคะ ส่วนสถานการณ์ของคนโสดนี่เลย ในบางท่านยังผิดหวังล้มเหลวกับความคนรักที่ผ่านมายังเกิดความเครียดอยู่ตัดกันยังไม่ขาด นะแล้วก็มีคนเข้ามาในลักษณะที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติ นะคะ หรือคนที่สูงวัยนะสำหรับคนที่เล็งๆไว้สำหรับชาวราศีมิถุนที่ เป็นโสดนะ คุณมีความสุขที่ได้คุยกับเขา แต่คุณก็เครียดอีกละเพราะว่าคุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยเลิกกันจริงหรือยัง อ่าโสดจริงหรือเปล่า จริงๆคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะชอบเขาหรอกนะ คุณมีคนมาชอบคุณหลายคนเหมือนกันนะตอนนี้สำหรับคนโสด นะคะ แต่คุณก็ยังประคองไว้อยู่แต่ละคนคุณก็เลือกอะที่จะคุยอะ คนที่เข้ามาคุยกับคุณเองก็เหมือนกันเขาระมัดระวังมากในการที่จะพูดคุยกับคุณ นะคะ นะคะตัวเขาเองก็ยังเพิ่งจะผ่านการเจ็บปวดมาเหมือนกัน กับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะปัญหาเขาก็ไม่ได้มีแต่คุณคนเดียวเนี่ยเนี่ย นะคะ แต่เขาก็ยังอยากจะคุยกับคุณอยู่นะคะด้วยความที่เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าคนยังมีเป็นจิตใจที่ทำอะไรตรงไปตรงมาอยู่นะ คือคบก็อยากจะคบกับคุณจริงๆอ่ะ นะมีใครก็อยากจะบอกคุณไปตรงๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตัวเขาเองก็ยังระแวงเหมือนกันเขากลัวว่าคุณจะไม่โสดจริงเหมือนกันนะคะ มันจึงเป็นอะไรที่ยังไม่พัฒนาไปถึงไหนนะคะสำหรับ คนที่เป็นโสดนะคะ อืม นะมันถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตของคนโสดเหมือนกัน ในการที่จะเลือกเส้นทางในการที่จะตัดสินใจมีใครสักคนนะ แต่คุณก็ยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ ไอ้ด้วยความที่ยังตัดไม่ขาดกับอดีตนี่นี่นะคะ นะ อืมถ้าจะว่าไปแล้วนะคะสรุปนะคะสำหรับ ชาวราศีมิถุนนะในระยะนี้มันเป็นเรื่องที่หมิ่นเหม่มากนะ เขาก็พยายามทำให้ดีที่สุด นะ ทำอย่างรอบคอบอ่ะกลัวว่าคุณจะคิดมากแต่คุณก็ยังอดที่จะคิดไม่ได้นะ กับการที่ตัวเขาเอง นะไปเกี่ยวข้องกับ คนอื่นหรือมีคนอื่นนะมาเกี่ยวข้องทำให้ชีวิตความรักของคุณเนี่ยมันวุ่นวาย ไอ้ความลับๆล่อๆของเขาเนี่ย เขาก็พยายามทำให้มันดีที่สุดไม่ไม่อยากให้คุณรู้อะ ในบางท่านในลักษณะที่เพื่อนเก่าหรือคนรักเก่าเข้ามา หรือในลักษณะที่คนที่มีครอบครัวแล้วมาเกี่ยวข้องกับคนรักของคุณเนี่ย หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยมีคนเข้ามารักมาชอบช่วงนี้นะ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะชาวราศีมิถุน นะ แต่ความเครียดของคุณเนี่ยก็ยังยังมีอยู่บางท่านนะกินไม่ได้นอนไม่หลับบางทีคิดมากนะลุกขึ้นมาคิด สารพัด มันก็เลือกที่จะจบอะนะคะความรู้สึกของคุณเนี่ยมันหมดนะ นะคนรักของคุณเองก็พยายามทำให้ถูกต้องที่สุดบางท่านอาจจะมีคดีเรื่องฟ้องกันนะ เกี่ยวกับหย่าหรือว่าจะเอายังไงต่างคนต่างไปต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกันเนี่ยนะ สถานการณ์ของคนรักที่ทำให้คุณต้องเครียดหนักกับความลับลับลับล่อๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคนรักเองก็ใช่จะมีความสุขนะคะเขาก็ทุกข์ใจเหมือนกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เขาต้องพึ่งธรรมะ นะ เพราะว่ายังไงเขาก็ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่นะ มีความรักให้กับคุณอยู่ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นเส้นทาง ที่คุณเองนั้นเป็นคนตัดสินใจจะหยุดจะจบกับเขา เขาก็เลยต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ มันเป็นวิบากกรรมเข้ามาในลักษณะนี้ก็ต้องพึ่งธรรมะตัวเขายิ่งพึ่งธรรมะมาก มากกว่าคุณอีกเขาเครียดนะเขาก็เครียดคุณก็เครียดนะคะ เพราะนั้นช่วงนี้สิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือ เงียบไปก่อนต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะสงบศึกไปก่อนนะคะ นะอะไรจะเกิดก็ขอให้มันดำเนินไปอารมณ์ดีค่อยหันหน้ามาคุยกันนะคะถ้าเกิดยังรักกันอยู่นะคะมันเป็นช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ไปนะคะ จากนี้ไปจนถึงประมาณกรกฎาเนี่ยนะบางท่านก็เจอบางท่านก็ไม่เจอเหตุการณ์เนี่ยบางท่านอาจจะเบาๆหน่อยนะอาจจะไม่ถึงขนาดนี้นะคะ มันอยู่ที่บุญที่กรรมของแต่ละคนที่ทำนะอยู่ที่ช่วงอายุด้วยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่มีความรักดีอยู่แล้วก็ผ่านไปนะคะ นะคะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีมิถุนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ อ่า นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ